เสียงไม่เท่าไหร่หัวล้าน
นี่คงไม่ได้
วันนี้นะครับ วันนี้มีความตั้งใจว่าจะไปหาปลาช่อนนะ ไปหาปลาช่อน ประเด็นคือไปหาปลาเนี่ยแหละวันเนี้ย ไม่ได้ว่าตกปล่อยตกอะไรยังไงครับ ประเด็นคือไปหาปลาเนี่ยแหละนะ ก็กี่โมงวันนี้ 5 โมง 5 โมงเย็นนะครับ แป๊บเดียวก็จะค่ำแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้ตัวไหมนะ จะมีผลงานไหมนะครับ วันนี้เอาเบ็ดมาสองคันนะครับ ก็เดี๋ยวใช้ขาตั้งกล้อง ช่างภาพมันต้องช่วยตีวันนี้นะ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ channel กบยางล้างคลองนะครับผมก็เป็น channel ที่พาไปตกปลานะครับ ปลาคลองปลานู่นปลานี่ก็ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เป็น channel ที่แม่งนานๆลงคลิปที <laughs> นะครับ แต่ก็ถึงจะนานๆลงคลิปที แต่ก็ฝากนะครับ ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ จริงลูกพี่แม่เบียร์สมองน่ากลัว เบียร์สมองกลัวเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวไปหมายปลาคลองกันวันนี้มาดูกันว่า จะมีผลงานให้ทุกคนได้รับชมกันหรือเปล่านะครับ โอเคครับ เดินทางครับ Let's go.
เขามาโยนกันหลายเจ้าเลย จึงเงียบเลย
ธรรมดาแหละ
ต้องน้ำลดใหม่ก็ได้หวัง
ไม่คาดหวังครับ ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง
ครับ
แต่น้ำมันก็ไม่แห้งแล้วมั้งครับ
ครับ
เหยื่ออะไรนะครับ
เอาลำนั่งตกปลา
อ๋อ ลำตก
ตกทุ่นเนี่ย
ตกทุ่น
ครับ
สปิวนะนี่ครับ
ตกสปิวเนี่ย บ้านพี่เขาว่าเขาจะเปิดวันที่ 4-5 คันละ 200 ตกลำ ตกเบ็ด ตะกร้อเนี่ย
ไม่ใช่สายผมเลย
อ๋อ ไม่ใช่ ชอบเรียกบอก
ครับผม
ชายหนุ่มผู้นี้ เขาคือฝันร้ายของหมอนวดและนักศึกษา เขาไม่ต้องการสิ่งใดนอกจาก
ตัวแรกมาแล้วครับ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นไหม จิ้มดูกล้องให้หน่อยครับ คืน ใหญ่ด้วย ใสสวยเลย
เห็น
กล้องเห็นไหม มุมกล้อง
เห็น เห็น ขึ้นมาด้วยครับ
ไอ้เหี้ยแม่งเสื้อสีขาวครับ นะ มาแล้วครับ ตัวแรกครับ สำหรับเย็นนี้ไซส์สวยเลย เดี๋ยวผมขอขยับมุมกล้องนิดนึง นี่เลยครับ ไซส์ปลา มันต้องแบบนี้สิ <laughs> ไอ้ฟิล์ม <laughs> บอกให้จับกล้องก่อน ขยึก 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 นี่ครับ กัดอะไร กัดอะไร มาดู มาดู ละมุนนะครับ เหยื่อยางตะขอเบอร์ 1 นะครับ จากค่ายล้างคลองนะ ดูไซส์ปลา โอ้โห ประมาณศอกได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเก็บภาพนิ่งนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวลองตีต่อดู โชคดีมากที่ตั้งกล้องนะครับ ได้ช็อตปลา ช็อตสับปลานะ แต่ว่าไม่ได้ช็อตปลากัดนะ ไม่เป็นไรนะครับ สุดยอดมากๆครับผม เดี๋ยวดูหมาย ดูหมายที่หนึ่งนะครับผม หมายก็เป็นคลองนะครับ นะเท่าที่ดูนะครับ เป็นคลอง ตรงนู้นนะครับ ก็ ที่เห็นนะครับ เป็นป่านะครับ เป็นป่า ผมก็จะตียัดเข้าขอบป่า แล้วก็ค่อยๆเคาะลงมานะครับ แล้วก็สวบ ส่งนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นมุมอับนะ มันเป็นมุมอับ เราก็เลยไม่รู้ว่าปลาเนี่ยมันกลืนเหยื่อหรือว่ามันกัดเหยื่อแล้วหรือยังนะครับ ก็ อย่างที่เห็นครับ ลงคอไม่ได้เอาคีมปลดมาด้วย เยี่ยมฟิล์ม ไม่บอกว่าไม่ยากวะ มาปลด ปลดเหยื่อ ปลดเหยื่อ เออ ลงคอ <laughs> โอเคครับ เก็บภาพนิ่งครับ อะไรวะ อยู่ไหม ลงไป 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 เปิดเบรอ่อนเถอะวะ
ก็มันเห็นเลยนะ
ฮะ
มันเห็นเลยนะ
แม่ เฮ้ย ไม่น้อยหรอก โอเคอยู่ ย้อนแสง นี่ เปิดแล้วนะครับ คนละตัว นี่ อะไรนะ
ละมุน
ละมุนนะครับ เหยื่อยางตะขอเบอร์ 2 ไม่เงกเลย
<laughs>
เบอร์ 1 นะครับ ไหนดูเหยื่อหน่อยดิ สีขาวด้วย กัดยังไง
กัดกระชากครับ
กระชาก กัดขอบฝั่งนะครับ
ขอบฝั่งกระชากเลย
บอกเทคนิคนี้ ตีแบบไหน
ก็ตีแล้วก็กอมาเนี่ยครับ
อ้าว ไอ้นี่ <laughs> ตีแบบไหน ตีขนานฝั่งนะ เขาเคาะมานะครับ มันกัดไปแล้วแหละรอบหนึ่งนะครับ ก็ย้ำ นะ ย้ำนิดหนึ่งนะครับ ปลาจะอยู่บริเวณนั้นนะครับ แต่ว่าต้องย้ำนิดหนึ่งนะ ก็ผลงานอย่างที่เห็นครับ ดูไซส์ปลา ละมุนนะครับ เหยื่อยางตะขอเบอร์ 1 นะครับ จากค่ายล้างคลอง โอเค เก็บภาพนิ่งครับ
เอา ไม่ต้องหรอก
หือ อุ้ย โอ้ ไม่อยู่ ตัวกระจึ๋งเดียว เปลี่ยนเป็นละไมเลยครับ นี่มาเลย มาเลย ด่วนเลย เปลี่ยนเหยื่อด่วนเลย ดูไซส์ปลาแล้ว โอ้โห อะไรวะ
ที่รอยยิ้มพลางดังช้าง ทอง ฟ้าเป็นกำลัง เพื่ น้ำคอยกอดฉัน ในสักวันที่อาจเหนื่อยล้า ความฝัน นั้นยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ฝัน นั้น ยังยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ลม ซัดฝนเข้ามา ไม่นานก็คงจะซา แค่เตือนหัวใจว่าอีกไม่ไกล วัน นี้ยังคงไหว ขอแค่เราตั้งใจ คงไม่มีใครไม่เคยแพ้ ความฝัน นั้นยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อ
เอ้า มันโดนแล้ว ย้ำเอาจนได้เว้ย แหม่ หล่อเลยครับวันนี้ ตัวที่สองนะครับ คีปเปอร์ครับ เดี๋ยวมันจะกระเด็นโดนเสื้อครับ ต่ำลงอีกครับ วางปลาครับ มันสะบัดครับ
โอ้ย นิ้ว
ปลาสะบัดเดี๋ยวเลือดติดเต็มเสื้ออีก ไม่เอานะครับ พฤติกรรมแบบนี้มาตกปลาแล้วแบบไม่ถอดชุดนักเรียนนะครับ
ใครด่วนรีบเนาะ
มันบอกว่ามันส่งไม่นานนะครับ ดู นี่ตัวที่สองของฟิล์มครับ
จะปลดยังไงอะ
<laughs> ไม่เมื่อกี้อยู่เดี๋ยวหาท่านี้ละ กัดอะไรครับ
ละไมตะขอเบอร์ 2 ครับ
นี่ละไมนะครับ
2 ครึ่ง
<laughs> กัดยังไง
กัดแล้วนิ่งเลย
กัดนิ่ง กัดมุม
กัดมุม กัดนิ่ง
สังเกตวิธีการอ่านหมายนะครับ ก็ฟิล์มเขาเนี่ยจะตีตามขอบสุดท้ายนะครับ มุมสุดท้ายของคลองเนาะ ช่วงรอยต่อของคลองนะครับ ก็ย้ำนิดนึงนะครับ หมายแบบนี้หมายมหาชน
พอดีชอบหมายมหาชน
<laughs> มึงจะบอกว่ามึงเทพ <laughs> โอเคครับผม เก็บปลาครับ สามตัวแล้ว
ไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้ง จะไม่ท้อ ความฝัน นั้นยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ยังจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ
เหมือนไม่ต้องใช่เหยื่อตัวใหญ่เลยแบบตีลายบนแบบชิดๆฝั่งเลย
รักเมืองไท ย ฉันรักเมืองไทย รักเมืองไทย
โอ้ยามเย็น จบยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์ ยามไร้ความสว่างอ่านถึงเมื่อก่อน ยามรักจำจะจร จากกัน ไป
กดยังไง
กดแล้ว
อันนี้แหละเห็นไหมมืดไปไหม
เห็นชัดเลย
โอเค หิวเข่า หมดแรง หิวเข่า แหม กินอะไรวะผัดหมี่เนาะ ฮะ
อันนี้ก็ได้
ง่ายดิไม่ได้กินหลายวันละ2 ตัว เฮ้ย
สาม
สามตัว ฟิล์มได้2 ตัว แต่ปลาก็ ไซส์ดีอยู่นะ แต่ว่ากัดหักกัดยากมาก กัดเราหาย ย่ำนานอะ ตัวที่2ฟิล์มแบบ ตีซ้ายตีขวา แล้วก็มาตีที่เก่าใช่ไหม
ใช่
ก็ แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ โหกว่าจะกัด
ขี้เกียจเดินตีว่างั้น
ก็ ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับวันนี้ ชั่วโมงกว่าเนาะ ชั่วโมงกว่าสำหรับ ออกหมายช่วงเย็น นะครับ ปลาช่อน3 ตัวตามในคลิปเลยนะครับก็ใครที่ เพิ่งเข้ามาก็ฝากกดติดตามนะครับ อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ผมด้วย นะ แล้วก็กด Subscribe นะครับกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ กับ Channel กบยางล้างคลอง นะก็พาไปตกปลาเรื่อยๆดูบรรยากาศ ตามท้องไร่ท้องนาตามคลองตามอะไรนะครับเพราะว่า โคราชเนี่ย มันเป็นอะไรที่หาปลายากอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะเขตอำเภอโนนไทย นะ มันไม่ใช่ของง่ายเลย จะได้ช็อตสับปลาจะได้ช็อตปลากัดแต่ละตัวนี่แบบ โอ้ บอกเลยแบบสุดๆอะนะครับ แล้วก็ฝากด้วยนะครับ ฝาก ผลิตภัณฑ์นะครับ กบยางล้างคลองนะไม่ว่าจะเป็น ละไมนะครับเหยื่อยางตะขอเบอร์2นะจากค่ายล้างคลองนะครับ แล้วก็ละมุน เป็นกบยางตะขอเบอร์1นะครับ V1 นะก็3รุ่นนะครับ ผลิตภัณฑ์จากค่ายล้างคลองนะแล้วก็ฝาก1 product นะครับที่ผม ทำอยู่ตอนนี้เป็นสบู่ทับทิมนะครับไลวดากรีนบิวตี้นะเดี๋ยวผมขึ้นให้ดู นะครับ รูปร่างลักษณะกันยังไงก้อนละ89 บาท นะครับก็สนใจก็ทัก มากันได้ นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเดินทางกลับ นะวันนี้ได้ มีเวลาโซโล่นิดเดียว หมายแบบสุดๆนะมันจะมีอยู่คลิปหนึ่งใช่ไหมที่เราแบบ คุยกับน้าเขาที่เขามาตกสปิวอะ แบบคนเขาเยอะมากนะครับหมาย นะก็ โอเคครับผมยังไงก็เดี๋ยวขอเดินทางกลับก่อนแล้วกัน นะเดี๋ยวกลับไปกิน ผัดหมี่ส่วนปลาเดี๋ยว พรุ่งนี้น่าจะ ไปทำปลาหม้อปลาร้านะครับที่โรงเรียน น่าเป็นอาหารกลางวันไป โอเคครับผมขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะครับทุกคนเลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย เดินทางกลับก่อนแล้วครับผมเจอกันคลิปหน้าจะไปไหนยังไงก็ ติดตามชม เอาไว้นะครับบ๊ายบายครับผม
One, two, three. 僕らは何回だってきっと、そう何年だってきっと、さよならとともに終わるだけなんだ。仕方がないよきっと。おかえり思わずこぼれた言葉は違うな。